สีพอนั่นทำเสร็จปุ๊บก็มาเป่าแห้ง เป่าหมาด
ขออนุญาตนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการย้อมผม หรือว่าทักษะการเลือกสีผมกับเฉดสีผม ที่ต้องการใช้งานนะคะ เกี่ยวกับคนที่มีสุขภาพผมดี ผมแห้งเสีย แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนลุคในการทรงผมในการกลับปีใหม่กลับบ้านหรือว่าท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เรามาบอกเคล็ดลับที่อาจารย์นะคะ เราไปดูกันเลย นี่คือนะคะ เป็นสีกัดผมนะคะ จะมีผง1หลอด แล้วก็จะมี ตัวน้ำยานะคะ1กระปุกนะคะ1ขวดเล็ก อันนี้คือ เราไม่ต้องตวงนะคะ อันนี้คือใช้ต่อ1หัว นะคะ ต่อการกัด แต่ถ้าใครต้องการที่จะต้องการให้ ผมโดดเด่นหรือว่าที่เป็นสีมากนะคะ ก็ต้องเพิ่มน้ำยาขึ้นอีกเนาะ แต่ว่าอันนี้อาจารย์นะคะจะทำเป็น highlight shading นะคะ เป็นแบบว่า ลงโทนนะคะ ให้กับผมลูกค้านะคะ มีความที่แตกต่างคือแบบ ไฮไลท์เส้นต่อเส้นนะคะ ไม่ได้ลงทั้งหัว ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ทำให้เส้นผมของเรามีมิตินะคะ หน้าลูกค้าดูหวานขึ้น มีอะไร มีลูกเล่นของเส้นผม อันนี้เราใช้นะคะ ขั้นตอน ย้อมผมนะคะ ที่จะทำให้มันเป็นเฉดสีที่แตกต่างออกมานะคะ เราก็มีการใช้ฟอยล์ใช่ไหมที่ห่ออาหารนะคะ ตัวนี้หาไปทำตามได้เลยนะ ฟอยล์ห่ออาหารนะคะ แล้วก็น้ำยานะคะ ตามที่เราซื้อตามท้องตลาดได้เลย น้ำยากัดสีอะค่ะ ใช่ อันนี้เราก็มาห่อฟอยล์ไว้ จึ๊บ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  เพื่อจะทำห่อไว้ประมาณ 30-35 นาที สำหรับคนที่ผมมีสุขภาพดีนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีส่วนผมที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็ไม่ต้องหมักไว้นานก็ได้ เพราะว่าผมอาจจะเสีย นะคะ อันนี้คือทักษะการห่อนะคะทำให้สวยๆแบบนี้ อาจารย์บอกว่าเทคนิคนี้คือการตีลมให้ลมออกเนาะ แล้วก็มีการบัฟตรงข้างบนไม่ให้ ตัวที่เราล็อกไว้เคลื่อนเนาะ สำหรับการทำเราก็มาทำฝั่งนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ แยกชั้นผมนะคะ จังหวะ อันนี้มันก็คล้ายๆงานศิลปะนะคะ ศิลปะของแต่ละคนแต่ละช่างจะแตกต่างกัน อันนี้คืออาจารย์บอกเทคนิคให้กับ นักเรียนนักศึกษาเอาไว้ประกอบวิชาชีพหรือว่าเอาไว้เป็นความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับการย้อมสีผม อันนี้มันจะเป็น highlight shading นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นงานละเอียด นะคะ ก่อนอื่นเราต้องถามลูกค้าก่อนว่าเอาเส้นใหญ่ไหม เอาไฮไลท์ชัดเจนหรือเปล่า แต่ว่า คนนี้เขาเอาไฮไลท์แบบบางๆเนาะ ไม่ต้องการที่จะเอาแบบโดดเด่นมาก เพราะว่าต้องโกกผมเป็นสีน้ำตาลบลอนด์อีกรอบหนึ่ง ใช่ อันนี้เราก็มีการเงียบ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 อาจารย์บอกว่าต้องลงให้ทั่วนะ ต้องใช้เวลาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวสีผมที่เราลงไว้มันจะเสีย อันนี้สำหรับคนที่เป็นผมเสีย ผมที่ไม่มีน้ำหนัก ผมที่เสียมากๆ ไม่ฟื้นฟู อันนี้ก็ห่อเสร็จแล้วสำหรับคนแรกเนาะ ห่อเป็นแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม ห่อเป็นเส้นอย่างนี้เลย อันนี้คือเราเตรียมตัวที่จะล้างเนาะสำหรับไฮไลท์ตัวเศษสีผมเนี่ยจะได้ออกมาประมาณนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าให้ปรับสมดุลผมให้มีสุขภาพดีเป็นไดโนเป่าผมอะค่ะ ที่ใช้น้ำยานวดของสูตรเฉพาะอาจารย์เนาะแล้วก็เป่าผมให้ผมจากผมเสียผมแห้งผมหยาบกระด้างนะคะ รู้สึกว่ามันนุ่มลื่นขึ้นมากสำหรับผมเสีย อันนี้คือ The best เลย อาจารย์มีขายด้วย <laughs> นะคะ ดูสิ นี่คือไดนาโนเป่าผมเหมือนที่เขาอบผมตามร้าน แต่ว่าอันนี้จะเป็นเครื่องเป่าเล็กๆทำให้ตัวครีมนวดนะคะ ตัวเซรั่มเข้าไปบำรุงผม อาจารย์ก็จับนวดนวดคลึงคลึงนวดนวดคลึงคลึงจับให้ดูว่านี่ผมเสียมาก มีการดัดซอยหรือว่าทำสีเยอะ มันก็เลยเป็นผมประมาณนี้ ถ้าทำไดโนบ่อยๆ หรือว่าบำรุงบ่อยๆ ผมอาจจะดีขึ้นเนาะ ส่วนคนที่ลงมือทำเนี่ยค่ะ เขามีปัญหาในเรื่องของผมบางผมเสีย แล้วก็ผมค่อนข้างที่จะขาดร่วง อันนี้คืออาจารย์ใส่ไดโนแล้วนะคะ เริ่มเห็นไหมว่ามีการเปลี่ยนแปลงคือผมมีความเงาขึ้น เนี่ยสางไม่ออกเพราะว่าผมเสียเยอะเนาะตามลูกค้าทำมา อาจารย์ก็สอนวิธีการนวดคลึง แล้วก็ทำให้ลูกค้ารีแลกซ์ที่สุดในการสระผมเทคนิคของอาจารย์ที่เขาสอนศิษย์เนาะอันนี้คือการดึงเนาะดึงทำให้ลูกค้าผ่อนคลายจากเส้นประสาทด้านหลัง ส่วนนี้นะคะก็คนที่ไปทำอันนั้นมาแล้วเนาะเขามีการย้อมผมก็ต้องมีการดัดผม อันนี้คือผมที่ดัดออกมานะคะสำหรับการทำสี สีที่ทำก็เป็นจะสีน้ำตาลบลอนด์วิธีการก็จะทำเหมือนตีฟาร่านะคะ แต่ว่าเป็นฟาร่าหงายเนาะฟาร่าม้วนออก ตัวนี้ก็จะทำให้ผมมี volume เนี่ยค่ะสำหรับคนที่ผมเสียเมื่อกี้นะคนนี้เป็นคนที่ผมเสียแต่ว่าพอมาบำรุงด้วยไดโนดูสภาพผม สภาพผมมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น ตัวของเนื้อผมมีการมีเหมือนสปริงขึ้นมา อันนี้สำหรับเคสที่มีการที่จะทำเป็น ชั้นของสีผมหรือว่ามิติสีผมที่เปลี่ยนไปจากเดิมเนาะ อันนี้คือถึงเวลาล้างออกแหละ แล้วเราก็จะไปฟอก ไปย้อมผมกัน อันนี้ล้างออกให้สะอาดเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยเราห้ามแกะห้ามเกานะ เพราะว่าสารเคมีจะลงเข้าหัวเราทำให้เป็นติดเชื้อได้ ตัวนี้ถึงเวลานะคะ ทานะคะ แล้วก็ลงเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าตัวย้อมผมเนาะ ตัวที่ลูกค้าเลือก อันนี้ตามใจลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลบลอนด์นะคะ น้ำตาลบลอนด์ แต่ว่าตัวนี้ฐานเดิมลูกค้าจะมีพื้นผมที่เป็นสีแดงเฉด ต้องใช้เวลานานเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ผมอะปรับสภาพก่อนเนาะ อาจารย์ก็แบ่งเป็นชั้นแล้วก็มีการทำเป็นชั้นขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนอาจารย์นะคะ เขามีเทคนิคคือทำให้เร็ว ทำให้ง่าย สะดวกและลูกค้าไม่ต้องรอนาน แต่ว่าเทคนิคที่อาจารย์สอนเราอ่ะ ก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้ลงโคนนะ เพราะว่าตรงโคนมันมีประสิทธิภาพในการติดเร็วกว่า อาจารย์จะลงปลายก่อน โคนมาลงทีหลังเนาะ อันนี้คือเราก็ทำสปาเหมือนคนแรกที่ผมเสีย แต่ว่าคนนี้น้ำหนักผมดีอยู่แล้ว ทำเข้าไปคือเงาเลยค่ะ สังเกตเส้นผมนะคะ เงา แล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะคะ ตัวนี้คือมีการแกะการเงาแล้วเราก็มาเป่าให้แห้งเนาะ เป่าเป่าเป่า ดูเส้นผมสวยมาก สะท้อนกับแสงดีมากนะคะ น้ำตาลนะคะ มันเป็นน้ำตาลอยู่ แต่ว่ามันเป็นน้ำตาลบลอนด์เนาะ น้ำตาลบลอนด์ ใช่ อาจารย์ก็มีการเป่า แล้วก็มีการดัดนะคะ เป็นรีด รีดเป็นช่ออย่างสวยงาม อันนี้คือสีผมที่ได้นะ แต่ทุกคนเห็นไฮไลท์ไหม ไฮไลท์มันจะสีแตกต่างขึ้นมา อันนี้คือวิธีการดัดรีดทำให้เป็นช่อของอาจารย์ นี่ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ ออกมาสวยมากทุกคน เธอดูสิ แล้วถ้าใครอยากได้ความรู้หรือว่าเทคนิคดีๆนะคะ สามารถที่จะติดตาม follow นะคะ ช่องแบมแบม หรือว่า Travel with me เพื่อจะติดตามเกี่ยวกับความรู้ดีๆ เดี๋ยวจะเอามาฝากเรื่อยๆ ที่เราเรียนเนี่ยค่ะ จะเป็นที่สวนลุมพินีนะคะ เป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพให้กับคนว่างงาน ฝากติดตามต่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ